รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากับการเดินทางของโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า สิบสาม ปีกับเรื่องราวของผู้คนมากมายที่เผชิญกับพายุแห่งโชคชะตาทำให้พวกเราเชื่อว่าในความมืดมิดที่สุดจะมองเห็นแสงสว่างได้ชัดที่สุดและโฮปประกายแสงแห่งความหวังคือแสงที่จะนำพาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปสู่จุดเปลี่ยนชีวิตที่เปี่ยมด้วยโอกาสให้มีความหวังกลับมาอีกครั้งรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกว่าระยะเวลา สิบสามปีนะครับที่เราเดินทางไปช่วยเหลือผู้ที่ลำบากเพื่อมาจุดประกายแสงแห่งความหวังที่กำลังจะมอดลงไปนะครับให้กลับมาลุกโชติช่วงอีกครั้งหนึ่ง
สิบสามปี อืมใช่ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและพวกเรานะครับจึงหยุดเดินทางไม่ได้เพราะว่ายังมีคนยากลำบากเนี่ยรอการช่วยเหลืออยู่ครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับพูดถึงชีวิตของเธอเนี่ยก็เหมือนกับว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว
ครับ
แต่ชีวิตของเรานั้นไม่ได้จบแบบละครนะครับเพราะว่าโชคชะตาเนี่ยพรากลูกสาวของเธอไปเมื่อเธอจะเริ่มต้นใหม่สามีของเธอก็พิการติดเตียง
อ่ะ
และเธอก็มารู้ว่าลูกชายของเธอเนี่ยที่เกิดมาใหม่เนี่ยเป็นเด็กผิดปกติหรือเขาเรียกว่าออทิสติกครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ปล่อยให้เธอสู้เพียงลำพังแน่นอนครับ
และนี่แหละครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับผม
คือพ่อแม่หนูแยกทางกันค่ะคิดไว้เสมอเลยค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีครอบครัวเราจะไม่ทิ้งกันก็เลยอยากเลยอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่งงานแล้วก็มามีลูกมีลูกสาวคนโตชื่อเล่นชื่อน้องเมย์ค่ะชีวิตเราก็เติมเต็มค่ะ เพราะลูกเราเป็นเด็กที่น่ารักค่ะแล้วอยู่มาวันหนึ่ง ลูกก็ป่วยด้วยไข้เลือดออกอยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันแล้วเขาก็เกิดภาวะช็อกทำให้เสียชีวิต หลังจากนั้นมาชีวิตหนูก็ดิ่งหัวใจแตกสลายค่ะไม่อยากอยู่เลย ด้วยความที่เราอยากมีลูกเราอยากมีชีวิตที่เติมเต็ม หนูก็ ไปปรึกษาหมอแล้วก็ตั้งครรภ์ เรามีความสุขแต่ พอมีวันวันที่สิบเก้าแฟนหนูโดนรถชน วันนั้นก็คือแฟนหนูเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคุณหมอบอกว่าให้หนูทำใจไว้อาจจะอาจจะเสียชีวิตณวันณวันนั้นเลยหรือถ้ากลับมาได้ก็อาจจะกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราพร้อมที่จะดูแลคนป่วยไหมหมอได้ถามหนู หนูก็ตอบคุณหมอไปเลยว่า ขอให้ช่วยชีวิตแฟนหนูหน่อย ส่วนน้องมอสเนี่ยค่ะมารู้ว่าเป็นเด็กพิเศษ ก็สองขวบครึ่งไปแล้วค่ะ เขาไม่สบตาไม่พูดหนู ก็เลยไปปรึกษาหมอค่ะว่าลูกหนู สองขวบกว่าแล้วยังไม่พูดเป็นคำเลยแล้วก็ไม่สบตา ไม่สื่อสารกับเราเลย คุณหมอก็ประเมินค่ะแล้วก็บอกว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษ
สำหรับคุณจีดาภา นี่อาจจะเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดความเจ็บป่วยของทั้งลูกและสามี เธอคือคนที่แบกไว้ทั้งหมด เธอไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง และครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคืออะไร เพราะโชคชะตาไม่เคยให้เธอได้สัมผัสมันเลยสักครั้งในชีวิต ช่วงหน้า โฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเดินทางไปหาคุณจีดาภา เพื่อเป็นประกายแสงเล็กๆที่จะนำความหวังไปมอบให้เธอได้สู้ชีวิตต่อไป วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาที่เคหะดอนเมืองเพื่อมาตามหาครอบครัวของคุณจิดาภาด้วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากมายทำให้ชีวิตครอบครัวของเธอไม่พบเจอกับคำว่าสมบูรณ์มาดูกันว่าชีวิตของพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างติดตามและร่วมให้กำลังใจพวกเขาไปด้วยกันครับ
ผมขอถามคุณจิดาภาเลยนะว่าอะไรคือแรงผลักที่คุณจิดาภาอยากให้ กลับไปมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับ
หนูได้ได้สัญญากับลูกไว้ค่ะลูกคนโตที่เสียค่ะ ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่จะไม่ทิ้งพ่อ
แล้วมีลูกคนที่สองเป็นยังไงครับความฝันของเรากลับมาอีกครั้งไหม
เราดีใจค่ะที่ ที่เรามีลูกคนที่สอง
ครับ
ตั้งใจมีค่ะทั้งทั้งที่ก็อายุก็สามสิบแปดแล้วมันเสี่ยงแต่หนูก็ไปตรวจนู่นนี่นั่นพอพอรู้ว่าลูกเรา
อืม
อ่าอยู่ในครรภ์หนูก็ มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งรอยยิ้มก็ก็กลับมาเหมือนใจเราว่าเออ
อืม
อย่างน้อยๆก็ก็มีลูกมามา
ความสุข
อีกคนนึงมีมาเติมเต็มมาเติมเต็มค
ความฝันของเรามันมันดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะมีพลังสู้ขึ้นมา
แล้วสามีเป็นยังไงบ้าง
หลังจากนั้นลูกชายหนูขวบครึ่งค่ะ แฟนก็ประสบอุบัติเหตุผ่าตัดสมองสองครั้ง
ขวบครึ่งนี่ยังคือเราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือหนูหนูหนูดูทั้งทั้งลูกหนูและทั้งแฟน ตอนนั้นขวบครึ่งขวบครึ่งใน
ใน ในเวลาเดียวกัน
ในเวลาเดียวกันในปีหกสาม
ตอนนั้นเอ่อ
เขายังทำงานอยู่ก็ยังแบบ
ทำงานอยู่
ทำงานทำงานที่ธุรการอยู่ที่รามอินทรา
ตอนนั้นได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าแล้วต้องออกจากงานเลยได้ข่าว
ก็ ทำไปสักพักแล้วก็ต้องออกค่ะเพราะว่าแฟนหนูติดเตียง
ก็เลยต้องเอาเอาเงินเดือนนั้นที่เสียไปแล้วลูกอ่ะ
ลูกไปเรียนค่ะ
อ๋อลูกเรียนอยู่
ลูกไปเรียนเรียนเรียนโรงเรียนปกตินะคะณตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นอะไร
ยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าเป็น
แล้วเรามารู้ตอนไหนที่หัวใจเราสลายไปอีก
ประมาณสองขวบครึ่งค่ะลูกหนูเริ่มไม่สบตาไม่พูด
เราสังเกตเองได้ใช่ไหม
สังเกตได้ค่ะ
แล้วปรึกษาหมอ
แล้วหมอก็ประเมินว่าเป็นออทิสติกประเภทเด็ก
แล้วเราความรู้สึกเป็นไงตอนนั้น
หนูหนูคิดว่า ไม่มีอะไรที่หนูสู้ไม่ได้ ถ้าใจหนูยังสู้อยู่
ครับ
จริงๆแล้วใจหนูก็แตก
เพราะมันผ่านเหตุการณ์ทั้งเสียลูกสาว
คือคือเข้าใจนะ
แล้วก็สามีมาป่วย
ค่ะ
แล้วจะมารู้ลูกชายของเราว่าต้องเป็นออทิสติกอีก
ค่ะก็
แต่เขาก็ยังมีชีวิตมีให้เราได้ดูแลนะครับแล้วอย่างนี้ณปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
เรื่องรายได้ เป็นยังไงมั่ง
หนูได้วันละสามร้อยห้าสิบ
ทำอะไรครับ
เป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านของที่ลูกลูกหนูเรียน
อ๋อทุกทุกวันนี้ก็คือคุณจิดาภานี่ไปทำงานที่ศูนย์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาลูกไปด้วยลูกก็เรียนด้วย
ลูกไปเรียน แล้วก็พอตอนเที่ยงตอนอะไรเงี้ยหนูขอ
แล้วก็กลับมา
ผอให้ให้ขอมาดูแฟนหนูได้ไหมก็
ก็รายได้ก็
ก็ไม่พอแต่ก็
โดยมากโดยมากจะหนักไปทางอะไรที่เราจะต้องจ่ายจ่ายเงินเยอะครับ
คือหนักไปจากค่าบ้านแล้วก็ค่าเดินทางหาหมอ
ค่าที่เราเช่าอยู่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดือนเท่าไหร่แพงไหม
เดือนละสามพันบาท
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ กับชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยพี่รู้ว่ามันมี ทุกๆอย่างที่มันเข้าถาถมเข้ามาในตัวเรา อะไรคือกำลังใจที่เราผ่านมาอะไรคือความคิดของเรา
อืม
เราต้องต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ อะไรที่เราคิดณตรงนั้น
หนูหนูคิดว่า มีคนพูดให้หนูว่า ทำไมไม่ทิ้งเขาไป ไม่ทิ้งแฟนหนู
เออทำไมไม่ทิ้งไป
หนูก็เลยบอกว่าหนูได้เคยคุยและสัญญากับลูกสาวคนโตว่า จะเกิดอะไรขึ้นแม่กับพ่อจะไม่ทิ้งกัน
อืม
จะดูแล
แม่จะอยู่เคียงข้างกันตลอด
ถ้า วันนี้ น้องจิดาภาได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งเนี่ยอยากคิดจะไปทำอะไรครับ
คือหนูยังทำงานหนูคงยังจะทำงานอยู่แล้วก็เงินเนี่ยทุนเนี่ยเสาร์อาทิตย์หนูจะไปรับของมาขายค่ะคิดไว้ว่าหนูจะอยากขายพวก ทุกอย่างยี่สิบบาทหมายถึงผักอะค่ะว่าเสาร์อาทิตย์หนูอาจจะต้องหาอะไรเสริมเพราะว่า
ครับ
ทุกวันนี้มันไม่ได้เต็มเดือนนะคะหมายถึงว่าเสาร์อาทิตย์หนูก็จะไม่ได้ตังค์
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราจะมอบทุนทรัพย์ไว้กับคุณจิดาภานะครับ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยางชีพนะครับหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับของครอบครัว
โอเคไม่เป็นไร
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข
เรื่องราวในวันนี้ครับถือว่าเป็น บุคคลตัวอย่าง แล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าจะกี่อุปสรรคที่เข้ามาทดสอบจิตใจของคุณจิดาภาเนี่ยเธอก็สามารถที่จะอดทนเพื่อลูกและสามีเธอมาตลอด
อืม พวกเราพร้อมที่จะเป็นแสงเล็กๆที่คอยส่องความหวังให้กับทุกคนที่ต่อสู้ชีวิตในความยากลำบากครับ
วันนี้ครับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้ช่วยเหลืออีกหนึ่งครอบครัวนะครับ ให้ได้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องราวของใครและสามารถนำบทเรียนนี้ไปใช้อะไรได้บ้าง ห้ามพลาดนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.